ธรรมะสวัสดีจากพุทธชวลาค่ะ ธรรมะแบบบ้านๆมาแล้วนะคะ สวัสดียามเย็นๆนะ วันนี้ค่ำๆหน่อยนะคะ วันนี้พุทธชวาลาก็จะมาเล่าเรื่อง ญาณต่อไปอีกนะคะ วิปัสสนาญาณเนาะ คราวที่แล้วเล่าถึงวิปัสสนูปกิเลส ถ้าเราผ่านตรงนี้มาได้นะคะ เราก็จะสามารถ พัฒนาจิตให้สูงยิ่งยิ่งขึ้นไปได้ ผู้ใดที่สามารถหลุดจากวิปัสสนูปกิเลสนี้ได้ ก็กลับมาพิจารณาให้รู้ให้เห็น ให้มีปัญญารู้แจ้งในวิปัสสนาญาณที่สูงยิ่งยิ่งขึ้นไปได้นะคะ ธรรมะต่อไปเมื่อพิจารณาต่อไปก็จะเห็นว่ารูปนามนี้ มีความเสื่อมเป็นธรรมดาทุกคนมีความเสื่อมเหมือนกันหมด รูปนามนี้มีความเสื่อมเหมือนกันหมด เราจึงควรมีปัญญารู้แจ้งในช่วงต่างๆ ตั้งแต่วัยเด็กวัยผู้ใหญ่ถึงวัยชรา ว่ามีความเสื่อมให้เราเห็นอยู่ทุกวัย ทุกช่วงวัย แม้ในช่วงปีก็มีความเสื่อมให้เราเห็น แม้ในช่วงนาทีวินาทีก็มีความเสื่อมให้เราเห็น เราเรียกวิปัสสนาญาณนี้ว่าภังคญาณ นะคะ ธรรมะต่อไปผู้ที่ปฏิบัติแล้วจะรู้แจ้งถึงภัยของรูปนาม ความน่าหวาดเสียว ความน่ากลัวของรูปนามนะคะ พุทธะก็เล่าเรื่องภังคญาณนะคะ ก็จะตามนี้นะคะ เราก็จะมองเห็นความเสื่อม ของรูปนามนะคะ มีการเสื่อมไปตลอดเวลา มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะคะ ก็ พอเราพ้นจากวิปัสสนูปกิเลสมาได้ เราก็จะ พัฒนาปัญญาญาณของเราขึ้นไป ขึ้นไปให้ขึ้นไปอีก เรียกว่า ภังคญาณนะคะ ภังคญาณ เราจะเห็นความเสื่อมถอย ความเปลี่ยนแปลงไปในแต่ละนาทีวินาทีนะคะ อันนี้ก็เรียกว่าภังคญาณ <laughs> วันนี้ ธรรมะ บ้านๆจากพุทธชวลาก็ ขอ เล่าแค่นี้นะคะ ก็จะ ขอ นำเสนอแค่นี้นะคะ เราก็จะดูซิอะไรมันปีนป่ายอยู่แถวนี้นะคะ ก็มีแมว <laughs> พังคยาน นี่แหละค่ะ <laughs> เอาละค่ะ ธรรมะก็ธรรมะจากพุทธชวลาก็แบบบ้านๆง่ายๆนะคะ แต่แม่ พุทธชวลาก็ไม่กล้าจะที่จะพูดหรือดัดแปลงอะไรมากมาย เพราะว่าธรรมะอันนี้มันเป็นของพระพุทธเจ้าเป็นความรู้ของพระพุทธเจ้าในพระสูตร พุทธภูมิ ในยุคของ พระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรนะคะ อันนี้ พุทธชวลาก็ <laughs> รู้สึกว่าตระหนักถึงภูมิความรู้ของพระพุทธเจ้านะคะ ถ้าจะพูดตามภาษาเรา มากไปก็ไม่ได้นะคะ เราต้องเคารพในธรรม และมีความซื่อสัตย์ในธรรมค่ะ วันนี้ภังคญาณ พุทธชวลาก็จะขอนำเสนอและให้เล่าสู่กันฟัง เท่านี้นะคะ ธรรมะสวัสดีค่ะ สาธุ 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 อนุโมทนามิกับทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชม FC พุทธชวลาทุกท่าน กราบสวัสดีพุทธอาจารย์ พระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรค่ะ สาธุค่ะ